สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel เนาะ ตอนนี้เพนก็อยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะนี่ค่ะ นำรายชื่อของ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ เอามาเปิดดวงให้ค่ะ แล้วก็มาตามแนวทางฮานอยให้ เอฟ ซี ด้วยเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ปู่ไม่ทันส่งให้เนาะ เพราะว่าปู่ติดภารอ่าติดกิจอยู่ค่ะ เพราะว่า ที่บ้านมีคนตายเนาะ ที่บ้านของปู่นี่มีคนตายเนาะ ปู่ก็เลยยากแน่จักหน่อยก็เลยบ่ได้ส่งให้เฮาเนาะ <laughs> ก็แม่งแหมตายปล่อยมันไว้จังซั่นล่ะเจ้า เออ นี่ค่ะ <laughs> เออสิจอยน้ำมันล่ะเจ้า <laughs> คำแพงดื้อแฮงพุ่นน่ะเอ้ยลอยบกเลยติ เอา นี่เนาะคำแพงดื้อแฮงให้แม่หมู เล่นน้ำเพิ่นเฮ็ดงานก่อนเนาะ เดี๋ยวตาม ฮานอยให้ เอฟ ซี เอ้ยสวัสดีจ้าเอากราบพุ่นน่ะกราบโอ้ยกราบก็งามคัก อืม <laughs> ขี้ดื้อแฮงนี่นะ เดี๋ยว ให้พี่ประหัดเขียนรายชื่อให้เนาะ เขียนรายชื่อของคนที่มาทำบุญเนาะ มีสองท่านเนาะค่ะ ของเป็นผัวเมียนะคะ <laughs> หัวเนี่ยหัวเนี่ยหุ่นไปเลยไปเลยเอา นี่ค่ะ ดื้อแห้งนี่ คนอีหยัง ไป เอาไป ไป
มาแม่มาแม่นี่เอาเอาเร็ว
ไปยังหัน ก็มีคนมา เปิดดวงกับปูเนาะค่ะ ไปหยังหัน ฮะ คำแพงคำแพงสิไปหยัง นี่ค่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวเพ่นจะพาไปเบิ่ง รายชื่อแล้วก็นำเงินไปถวายปู่ให้เนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อเนาะค่ะ นี่เนาะ ตอนนี้เพนก็มาที่วัดปู่สี่ศูนย์แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี มาถวายเงินให้ปู่ค่ะของคุณ
คุณเวนิสพาโส
คุณเวนิสพาโส
แล้วก็คุณดาวันพาโสครับ
ค่ะ
สองคนครับสองพันบาทครับผมเด้อ
ค่ะ ของครอบครัว เป็นครอบครัวค่ะ
ไล่ชื่อเปิดดวงผมเนาะปูซีศูนย์ครับผม
เอาอะไร แมนค่ะ เอารายชื่อมาให้ปู่เปิดดวงให้ด้วยเนาะ
แมนครับ
ค่ะ
นี่ครับ
เป็นทำบุญมากับปู่สองพันบาทเนาะค่ะ
สองพันบาทครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ตามนี้เนาะ เดี๋ยวจะ พาไปถวายปู่ให้เนาะค่ะ
ครับผม
ไปถวายให้ปู่เลยค่ะ เพราะว่าปู่มีกิจค่ะ วันนี้ก็ไปสวดมีในบ้านมีคนตายเนาะค่ะ ปู่ก็มีกิจจะไปแล้วเนาะ <coughs> เอาไปพูดเลยบอกปู่ไปพี่เลยเนาะค่ะ เพราะว่ามี เอฟ ซี มาเปิดดวงกับปู่หลายคนอยู่ค่ะนี่ค่ะไอ้ ขอ ขอทางแน่เด้อค่ะ ค่ะ ขอทางแน่เด้อค่ะ นี่เนาะ จะมาเปิดดวงเพิ่นก็จะมาเปิดดวงกับปู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ญาติโยมเนาะมาเปิดดวงกับปู่มาทยอยมาทุกๆมื้อเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะนำรายชื่อ นี่มาให้ปู่เปิดดวงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะ ถ้าผู้ใดจะให้ปู่เปิดดวงก็ทักไลน์มาหาเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นก็จะนำมาให้ปู่เนาะค่ะ ส่วนปัจจัยก็แล้วแต่จะให้ปู่นะคะ
เอามาแม่ เจ็บอันเข้าไปเลย เอาได้ของทำไมเจ็บปู
อาจจะกัน สาธุ เอาคำบูชาสากลเนาะ เอ สกาเลนะตังพุทธังอภิปูสยามิ อิมิสกาเลนะ สยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามะ ปู่จะเว้าเสียงเสียงปู่จะอาจจะค่อยแน่เนาะค่ะ สาธุ ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อค่ะ นี่ค่ะถวายปู่ก่อนเนาะค่ะ ของช่องน้องคำแพง เอฟ ซี น้องช่องน้องคำแพง ฝากมาทำบุญกับปู่เนาะค่ะ เดี๋ยวรับพรกับปู่ก่อนเนาะ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต สุปฏิปันโนภควตา โคสังฆัง รับพร รับพรด้วยกันเด้อค่ะ
ภัตตานิ
เอฟ ซี ทุกท่าน
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ยาตกานัง
ญาตกานัง
อารัตกานัง
อารัตกานัง
ทีฆรตัง
วิคารตัง
สุขายะ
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 ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของทั้งเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ น้องคำแพง channel
น้องคำแพง
จ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถวายรับพรแล้วเนาะ หลังจาก ถวายปู่แล้วรับพรแล้วเนาะ เดี๋ยวเพ่นก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง แนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์กันเลยเนาะค่ะ
จะมีตัวเด็ดเด็ดเลยเด้อน้องกำแพง
จ้า มีตัวเด็ดบ่ค่ะ
ตัวเด็ดเด็ดช่วงปีใหม่
เป็นของหยังจ้า
ปีใหม่ปีใหม่
เดี๋ยวปู่ว่ามีของเด็ดๆค่ะ
ของเด็ดเด็ด
เอฟ ซี
ปีใหม่
หกหกสอง นี่ค่ะ
เริ่มต้นของปีใหม่
หกหกสองเลขเบิ้ลเนาะ
งวด งวด งวดก่อนได้
นี่ค่ะหกสอง
ได้ศูนย์แปดห้า
ค่ะ
งวดฟาดไปนั้นได้ห้าแปดมันมึงแต่มันมันติดตามหาสีเขียนวงกลมที่วันที่สิบหกได้ห้า
อ๋อ หกหกสอง โดย
เมื่อวันที่หนึ่งท่านว่าได้เก้าหกตัวเดียว
หวยใหญ่ติดตามของช่องพี่พหัสนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปเบิ่งแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะค่ะ
วันที่สิบหกได้ห้าแปดตัวเดียววันที่สามสิบ
หวยใหญ่นะคะหกหกสอง
เอาตัวที่มัน
ปู่จุดธูปเนาะค่ะปีใหม่เนาะค่ะ
ตรง
ที่ไหนคะฮานอยของปู่ นี่ค่ะ วันนี้บุกขอปู่จะอยู่ที่วัดเลยเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเอาออกจากคำแพงก่อนคำแพงดื้อมาเบิ่งนี่พี่ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้เพนก็มาตามแนวทางฮานอยให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์เลยเนาะค่ะนี่ค่ะ ปู่ให้มาแล้วเนาะหลังจากรับพรถวายเงินของ เอฟ ซี มาฝากมาทำบุญกับปู่เนาะค่ะ ไปแล้ว เราก็มาเบิ่งแนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์วันนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ปู่สี่ศูนย์ให้มา วิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดเนาะจับคู่ให้ที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะสามเจ็ดสามแปดโอ้ขอโทษค่ะสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเนาะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เมื่อวานนี้ปู่ติดกิจเนาะติดภารกิจของปู่อยู่เนาะก็เลยบ่ได้ให้ปู่เนาะปู่ก็เลยบ่ได้ส่งให้เนาะค่ะ วันนี้ปู่ให้มาแล้วตามถึงที่เลยตามถึงที่ให้ เอฟ ซี ทางช่องเลยเนาะก็ <coughs> ให้ เอฟ ซี ทางช่องเอาไปพิจารณาเอาเนาะของปู่สี่ศูนย์วันนี้ รับพรไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่อง รับโชครับลาภไปด้วยเนาะของวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ วิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดจับคู่ให้ที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะสามเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเนาะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้เพ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะเฮงเฮงรวยๆไปนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าได้ทำบุญนำกันแล้วเนาะก็ขอให้ถูกกันยกช่องเลยเด้อเนาะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ สุดท้ายเพ่นก็ขอลา เอฟ ซี โดยคำอวยพรเนาะที่ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้เพ่นก็ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ บริเวณวัดอาสมของปู่เนาะค่ะ กว้างขวางดีค่ะ เอฟ ซี น้องคำแพงขี้ดื้อ ช่องเบาเถาช่องแม่หมูก็มา นี่ค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ